ดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลแคทสนุกค่านะคะมื้อนี้นะคะ อยู่ที่ร้านสนุกค่าเช่นเคยนะคะร้านสนุกค่าถนนร่มเกล้านะคะลูกค้าถนนหลัก จังหวัดกทมนะคะลูกค้าเนาะมื้อนี้นะคะ มีรถสวยๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ เป็นเจ้า TOYOTA REVO สองจุดแปด จี ลูกค้าโฉมหน้าปี สิบหก นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้า ได้รถสวยๆ สมาร์ทแคปสีขาวแบบนี้นะคะ ขาวอวบเลยพ่อแม่พี่น้องสวยๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไม่ไปชมกันด้านในนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้า รับชมแล้วเนาะกะอยาฝ่าวเลื่อนผ่านนะคะลูกค้ารถสวยคุณภาพเกรดเอย่านมีนบุรีนะคะพลาดบ่ได้เลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะมื้อนี้นะคะห้ามพลาดเลยพ่อแม่พี่น้องเอาใจพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเมืองค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะโฉมหน้าปี สิบหก นะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักสภาพสวยๆเงาเงางามๆนะคะลูกค้านี่เลยสภาพสวยจัดเลยนะคะบ่มีคราบขี้เกลือเนาะราคานะคะกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ โลโก้โครเมียมซองล่มนะคะบ่แตกบ่หักค่ะ รถนะคะทุกคันบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เบ้าไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะทุกค่ะ สีขาวสีฉ่ำๆนะคะ ขาวจั่วเลยน้องคันนี้เนาะสภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าล้อแม็กนะคะแม็กสภาพสวยๆเดิมๆจากโรงงานแม็กบ่แตกบ่หักบ่ร้าวนะคะลูกค้าดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะลูกค้าสภาพสวยจัดเลยนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป็นเมืองตัวซุ้มล้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซุ้มล้อนะคะบอกว่าเป็นตัวโช้คหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงาน รถทุกคันทางร้านสนุกค่ะ สามารถตรวจสอบเช็คที่ไปที่มาของรถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจก กระจกโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีดำสวยๆเข้ากันแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องเป้าจับประตูนะคะโครเมียมสภาพสวยๆกระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ เจ้าสมาร์ทแคปคันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเปิดได้นะ ที่สำคัญอีกนะคะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ สะดวกสบายนะคะเบาะบ่อมฝุ่นเลยนะคะเบาะหนังสภาพสวยทำความสะอาดง่ายๆเนาะนี่เลยค่ะลูกค้าเบาะนะคะ สภาพสวยๆค่ะเบาะหนังเบาะนะคะ การเย็บตะเข็บเส้นได้บ่มีขาดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเลื่อนให้มือกัน นี่ ตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ ตึงเปียเลยนะคะขาวอวบตึงเปียนะคะ สวยจัดค่ะลูกค้าลูกค้าท่านใดน่าสนใจนะคะห้ามพลาดเลยพ่อแม่พี่น้องเกะสามารถเปิดได้เบาะคนนั่งข้างๆนะคะ เอาใจพ่อบ้านแม่บ้านนะคะเดินนั่งเบาะสภาพสวยๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะลูกค้าหรือว่าพวงมาลัยที่มันปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเนี่ยแหละค่ะ นี่นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขไมล์หลักหมื่นลูกค้าโฉมปีสิบหกไมล์หลักหมื่นค่ะ ไมล์อยู่ที่เก้าหมื่นห้านะคะลูกค้านี่เลย ไมล์น้อยจัดนะคะบ่มีการก่อไมล์แน่นอนค่ะการันตี warranty คอนโซลด้านบนนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้ามีหน้าจอกล้องถอยลูกค้านี่เลย หน้าโฉมปี สิบหกพ่อแม่พี่น้องเนาะมีแอร์ออโต้พ่อแม่พี่น้องคุณนะอู้สะดวกสบายนะคะ ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์หก speed นะคะ สภาพสวยๆ นี่นะคะ สวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสภาพสวยเดิมๆนะคะ รับประกันนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมนะคะ โค้งสากนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแก้การขายลูกค่ะ รถนะคะบ่มีชนหนักมีความจมน้ำเข้มตัดต่อก่อไม่แน่นอนค่ะ การสีออกมาขายรถแต่ละคันนะคะ ผ่านการตรวจตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ว่าจะเป็นจาก แผนก คิว ซี บ่ว่าจะเป็นแผนกจัดซื้อนะคะคนคัดสรรรถคุณภาพเกรดเอมาให้ลูกค้านะคะ รถสวย รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เลยค่ะท้ายนะคะอวบอวบขาวๆนะคะ ลูกค้านี่ไฟนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ไฟแบบเงากริบนะคะ ตาแตกเลยนะคะซองเงาคักเงาคักเนาะ อ่ะนี่เลยค่ะโลโก้นะคะ ให้ลักเนาะตัว G นะคะ หรือว่าคำว่า REVO นะคะ สภาพสวยนะคะ อักษรบลุดเนาะเป็นโครเมียมนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลย มีกล้องถอยหน้าจอกล้องถอยสะดวกสบายแอร์ออโต้เกียร์ manual พี่ๆท่านไหนเนาะอยากได้เกียร์ manual เนาะ ตอบโจทย์อีกนะคะลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้ราคาเพียงสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นไลเนอร์สภาพสวยนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยลูกค้ารถสภาพสวยๆนะคะ ได้ไมล์หน่อยๆไปไว้ใช้งานบ่มีการก่อไม้เคลียร์ไม้นะคะลูกค้าการันตี warranty ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ว่าสิเป็นพี่ๆเกษตรกรหรือค้าขายหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะ สามารถออกรถกับเซลแคทได้นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าบ่ต้องใช้เงินออกรถเลยจักบาทนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ ไปขับไปขี่กันเลยนะคะลูกค้า สภาพนะคะสีสวยนะคะ เนี่ยเลยอวบอวบอึมๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเมืองภายในอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ขออนุญาตเปิดแคปทีเดียวเลยนะคะลูกค้ามึงมุ้งกว้างๆกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะสภาพสวยๆนะคะลูกค้าบว่าสิเป็นหลังแคปบว่าสิเป็นด้านหน้านะคะ แผงมึงเลยค่ะ แผงประตูแคบสภาพสวย มีลำผอกลำโพง รับประกันโค้งสากนะคะ หัวน็อตนะคะบอมีกันแกกันขายหัวน็อตบอกกระดิกเลยนะคะ การันตี warranty นะคะซื้อสดก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะรถสภาพเก็บงานสปาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ มึงเลยค่ะเบาะตึงๆเลยนะคะ ตึงเปียเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ สำหรับนะคะพี่ๆท่านใดสนใจเนาะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ หรือว่าแวะเวียนเข้ามาหากันได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาลมเก่าร้านซียุตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่าเนาะต่อไปนะคะ เดี๋ยวแคทสิพาลูกค่ะ มาเมืองของเครื่องนะคะ ของเครื่องเจ้าโตโยต้านะคะ สวยจัดแน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ ของลงของเหลวแคทบริการให้ลูกค้าเมิดนะคะ เออ เดี๋ยวแคทจัดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่บ่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะน้ำยาแอร์ต่างๆนะคะ ตรวจสอบเช็คให้หมดทุกอย่างนะคะลูกค้านี่ฝาครอบเครื่องนะคะ สภาพสวยๆบ่แตกบ่หักนะคะ อ่า สภาพของเครื่องนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ตัวเบรก เอ บี เอส นะคะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ โค้งสากนะคะ นี่เพราะว่าจะเป็นข้านซ้ายข้านขวาข้านหน้านะคะลูกค้าบ่มีคดบ่มีหักบ่มีงอแน่นอนนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ ของเครื่องเดิมๆนะคะ จุด mark ต่างๆนะคะ แต้มสีนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ ของเครื่องสายไฟบ่มีหนูกัดหนูแทะแน่นอนนะคะลูกค้าสวยๆแบบนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งหัวน็อตค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ของเครื่องสะอาดสะอาดนะคะ หัวน็อตสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องฝากระโปรงนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่เดิมๆมึงจังไหนนะคะลูกค้าอันนี้เลยค่ะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียงกัน นี่สติกเกอร์นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเมืองอีกนะคะ ว่าการเมืองฝากระโปรงเดิมๆเมืองมองใดนะคะ นี่พ่อแม่พี่น้อง มีตาปั๊มของแบรนด์โตโยต้านะคะลูกค้าเดิมแท้แน่นอนนะคะข่อยบ่ได้มาปั๊มเองเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่มีเครื่องปั๊มเนาะอ่ะฝากระโปรงนะคะลูกค้าแผ่นกันความร้อนสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทมือนี่นะคะ ดูแลพ่อแม่พี่น้องแน่นอนค่ะ แถมให้นะคะลูกค้า service นะคะฉุกเฉินนะคะ service ฉุกเฉินหนึ่งปีนะคะรถสวยแบบนี้แถมฟรีเลยนะคะ service ฉุกเฉินหนึ่งปีพ่อแม่พี่น้องอยู่เหนืออยู่ใต้สิไปขึ้นเขาลงห้วยทั้งใดก็แล้วแต่นะคะรถสตาร์ทบ่ติดเนาะพ่อแม่พี่น้องโทรที่เบอร์ที่ที่โตสามารถอ่า service ฉุกเฉินเลยนะคะ โทรได้เลยนะคะนึกหาไผบ่ออกรถสไลด์ไปหาลูกค้าเลยสตาร์ทบ่ติดเพิ่นไปหาลูกค้าเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะซื้อรถกับเซลแคทบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยนะคะ เอาไปเลยค่ะ ออกรถศูนย์บาทเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่นะคะ service ฉุกเฉินเลยนะคะ โทรได้เลยนะคะนึกหาไผบ่ออกรถสไลด์ไปหาลูกค้าเลยสตาร์ทบ่ติดเพิ่นไปหาลูกค้าเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะซื้อรถกับเซลแคทบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยนะคะ เอาไปเลยค่ะ ออกรถศูนย์บาทเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่นะคะสำหรับลูกค้าอยู่ละแวกกรุงเทพนะคะ หรือว่าอยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค้าร่มเกล้า ร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าถนนหลักร่มเกล้านะคะลูกค้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับถนนหลักร่มเกล้าเลย อยู่จังหวัดกทมนะคะสำหรับลูกค้าบ่สะดวกมารับรถนะคะ หรือว่า อ่าบ่สะดวกมาเมืองรถนะคะ วิดีโอคอลมาได้ค่ะ add ไลน์เขามาได้นะคะปรึกษากันได้นะคะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าบ่สะดวกมารับรถอีกนะคะ มีรถนะคะสไลด์บริการส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ สะดวกสบายนะคะลูกค้าเนาะขายง่ายสบายใจนะคะลูกค้ารถสวยแน่นอนรถคุณภาพเกรดเอแน่นอนรับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะลูกค้ารถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่ไปที่มาตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะลูกค้าท่านใดตัดสินใจได้แล้ว สามารถโอนจองออนไลน์ล็อกรถคันนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลแคทเปิดเอกสารให้พี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ แคทก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าได้รถสภาพสวยๆไปไว้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานสนุกค่านะคะและก็เซลแคทเนาะเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะคะ แคทเอาคันใดมารีวิวพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมโทรมาเด้อที่เบอร์ด้านล่างเด้อ